ที่บ้านบางพัดนะคะ ชุมชนเล็กๆที่อิงแอบอยู่ณริมขอบอำเภอเมืองพังงาจังหวัดพังงา ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ตรงชายเกาะเล็กๆในอ่าวพังงา สิ่งแวดล้อมด้วยดงโกงกางเกาะน้อยใหญ่และทะเลอันดามัน ก็ทำให้บ้านบางพัดมีวิถีที่สงบสุขเรียบง่าย ในวันที่ยังรับสายลมทะเลเย็นชื่นสบาย เสน่ห์ของบ้านบางพัดมีให้ชื่นชมมากมายเลยค่ะ ที่สามารถเรียนรู้สัมผัสถึงชีวิตถีชีวิตและการทำประมงพื้นบ้าน ร่วมกับชาวบ้านมุสลิมที่นี่ นอกจากการได้ชมได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านในการออกทะเล การปลูกป่าชายเลน ป่าโกงกางเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของชาวชุมชนแห่งนี้ เพราะพวกเขาได้อยู่ได้อาศัยร่วมกับผืนน้ำและผืนป่าแห่งนี้อย่างหวงแหน และจะต้องร่วมกันรักษาเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ไม่แปลกใจเลยค่ะที่วันนี้บ้านบางพัดจึงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวต่างถิ่น ต่างเดินทางกันเข้ามาเยี่ยมเยียนและร่วมกิจกรรม ที่ทำให้ใครๆหลายๆคนมาแล้วบอกว่าไม่เสียเที่ยวจริงๆ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีธนาคารปูเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ต้องการช่วยกันอนุรักษ์ปูม้าให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเมื่อชาวบ้านจับปูไข่ได้ก็นำมาบริจาคใส่ลงกระชังเพื่อที่จะให้ปูสามารถออกไข่และเติบโตต่อไปได้ เมื่อปูสลัดไข่แล้วเรียบร้อยชาวบ้านก็จะนำปูไปขายต่อไปค่ะ เป็นวิสัยทัศน์ชุมชนที่จะช่วยยืดอายุระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหารให้ได้ใช้ประโยชน์ในระยะยาว และมีบริโภคจับกันได้ทั้งปีนั่นเองค่ะ
ธนาคารปูก็ตั้งมา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เริ่มแรกหลายปีแล้วก็ตั้งมาตอนนี้ก็ ปูก็มีความอุดมสมบูรณ์มีอะไรชาวบ้านได้ทำการประมงได้ดีมาตลอดครับ
การมาท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ที่บ้านบางพัด นอกจากเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงาม อาหารทะเลที่นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาแล้วไม่ควรพลาด เพราะจะได้ลิ้มรสอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ ในราคาสะดวกจ่าย เน้นนำเสนอเมนูประเภทกุ้งหอยปูปลาที่รับซื้อจากชาวบ้านทำประมงที่นี่นำมาแปลงเป็นเมนูทะเลให้อิ่มหนำสำราญอร่อย สบายกันไปค่ะ ซึ่งก็มีหลายร้านเปิดให้บริการนักท่องเที่ยว สามารถเลือกร้านที่จะทานกันได้ตามความชอบกันเลย อิ่มอร่อยกับเมนูสดสุดโปรดจากท้องทะเลหลากหลายเมนูแล้ว บ้านบางพัดนะคะ ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องของอาหารพื้นถิ่น ด้วยเช่น ยำไข่ชายชั่ว ซึ่งนั่นก็คือยำไข่แมงดานั่นเอง หรือจะเป็นเคยเค็มนึ่งรสชาติดีนะคะ หอยสังหนามพันปี รวมทั้งของหวานอย่างหมัดเขาทรายลอยแก้วถ้วยนี้ไงล่ะคะ หากใครต้องการเลือกซื้อของฝากนะคะ ก็มีให้เลือกซื้อหากันได้ แน่นอนก็เป็นจำพวกผลิตภัณฑ์หมวดอาหารแปรรูปจากทะเล ที่ขึ้นชื่อก็มีกะปิบ้านบางพัดที่ทำจากกุ้งเคย ซึ่งมีมากในแถบชายฝั่งทะเลอันดามัน จึงทำให้ชาวบ้านที่นี่นะคะ ที่อาศัยในพื้นที่ชายฝั่งติดกับทะเลมีการผลิตกะปิกันเกือบทุกบ้าน
ให้นักท่องเที่ยวได้มาชิมมาซื้อ ซื้อพาไปชิมว่าอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยก็มาบอกได้และจะได้ปรับปรุงกว่านี้อีกค่ะ
และก็ยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ข้าวเกรียบปลา ปลาตากแห้ง หรือปลาแดดเดียว ที่มีวางตากเรียงรายกันแทบทุกครัวบ้านเลยทีเดียวค่ะ บ้านบางพัดยังมีโฮมสเตย์สำหรับผู้ที่ต้องการพักแรมที่นี่ เพราะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย
มาชมวิถีชีวิตชุมชน มาชมสินค้าโอท็อป มาชมป่าโกงกาง มาชมธนาคารปู มาชมทะเล และมีอาหารทะเลสด มีมีมาการศึกษาดูงาน มาชม หลากหลายอย่างในบ้านบางพัด ขออยากเชิญชวนครับ
วันนี้นะคะณบ้านบางพัดก็ยังคงเฉิดฉายเคียงข้างกับป่าชายเลนผืนกว้างอย่างสมบูรณ์ที่พร้อมต้อนรับนักเดินทางได้มาเยี่ยมชมและร่วมสัมผัสเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของพี่น้องชาวมุสลิมที่นี่ลองมาสักครั้งนะคะแล้วจะรู้ว่าบ้านบางพัดได้พัดหัวใจของคุณมาไว้ที่นี่แล้วค่ะ